สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงริมไร่ริมสวนนะครับ FC ก็ออกมาจากป่าแล้วเนาะ ก็ไปหาอยู่หากินนะครับ FC ตรงไร่มันสำปะหลังเขานะครับ FC นู่น โอ้ ดวงอาทิตย์ต่ำแล้วนะครับ FC ก็ไป ทีนี้ก็กลับบ้านเนาะ ไม่หมานนะครับวันนี้ หาอยู่หากินวันพระนะครับ FC โอ้ย หาอยู่หากินวันพระนี่ไม่หมานจริงๆ นะครับ ไม่ได้อะไรเลย ผมก็ต้องกลับแล้วนะครับ FC ค่ำ มันกลัวมันค่ำนะ ก็วันนี้ก็แม่น้องก้อยก็ไม่ได้มารับเนาะ เพราะว่าขี่มอไซค์มา เพิ่งมาช่วงเที่ยงนะครับ FC ผมกลับมา ผมมาจากบ้านเที่ยงเนาะ ก็หาอยู่หากินนะครับ ไปครับนี่ บรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศก่อนกลับบ้าน หาอยู่หากินนะครับ FC นี่ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้ว ไป ไปกลับบ้านดีกว่านะ เพื่อเดินกลับมาถึงมอไซค์เนาะ ก็ โอ้ อันนี้คือภูตากมองนะครับ FC ภูตากมอง ไปไม่ได้อะไรจริงๆ ครับ FC ไปหาอยู่หากินวันพระ ไม่หมานจริงๆ นะ ไม่หมาน ไม่ได้อะไร ก็ไม่เป็นไรเนาะ กลับไปเก็บเอาผัก เอาหญ้า เอาผักอยู่ที่บ้านเนาะ นึ่ง ลวกกินกับแจ่วเนาะ ก็ โอ้ย ยางพาราเนาะ นี่ครับ ภูหลวงเนาะ โน่นเป็นวิวภูเขาทั้งนั้นเลยนะครับ FC ขนาดผมเดินอยู่ตามไร่มันสำปะหลังเขานี่ ยังมองเห็นเลยนะครับ FC ภูหลวง นี่ อันนี้ภูเขาโล้นเนาะ อยู่ใกล้ๆ นี้ ก็ไป FC เอ้ย ไม่หมานจริงๆ หากินวันนี้ กลับบ้าน ไปเลย กำลังเดินทางอยู่นะครับ FC ไป กลับของผม นี่จะ 4 โมง 5 โมงแล้วนี่ ไม่ได้อะไรเลย เอาครับ ผมก็เดินทางแล้วเนาะทีนี้ พา FC ชมวิวก่อน วันนี้อยู่บ้านครึ่งวัน อยู่บ้านครึ่งวันเนาะวันนี้ ช่วงบ่ายมาหาอยู่หากิน มาคนเดียวนะครับ ส่วนช่างพงก็อยู่บ้านเนาะ ไม่ได้ไปไหนมั้ง วันพรุ่งนี้อาจจะได้ไปร้อยเอ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ต้องรอดูวันพรุ่งนี้เนาะ โอ้ แดดร้อนเนี่ย ใกล้จะค่ำก็แดดร้อนจริงๆ นะครับ FC ถ้าค่ำแล้วก็หนาว ครับ ภูตากมองเนาะ นี่ภูเขาโล้น โอ้ ปลูกยางพาราเนาะ FC เนาะ แถวนี้ ปลูกทั้งยางพารา ปลูกทั้งมันเนาะ มันสำปะหลังนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ ไปนั่งชมตรงไหนเนาะ มันถึงจะไม่แดดไม่ส่องเนาะ ครับ มาชมต่อเนาะ นี่ ตรงนี้เนี่ย ด้านหน้านี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะเนาะ ภูหลวงนี่ ภูตากมอง โอ้ย ดูตรงนี้นี่ วิวสวยจริงๆ นะครับ มองเห็นไกลจริงๆ นี่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆ ด้านหน้านู่น ตรงที่เป็นป่าเยอะๆ นี่ เป็นที่พักสงฆ์เนาะ มีพระอาจารย์อยู่นะครับ ครูบายาเนาะ โน่นครับ ภูตากมอง แถวนี้เคยเดินนะครับ FC เคยขึ้นไปหาอยู่หากินเนาะ ภูตากมองฝั่งด้านนี้เนาะ เคยขึ้นนะครับ FC เคยไปอยู่ เคยไปเดินตามใกล้หน้าผาเนาะ เดินเลาะหาอยู่หากิน ก็มองมาเห็นหมดนะครับ แถวนี้ มองลงมา นู่น อันนี้ก็คือสวนยางพาราเนาะ ด้านหน้านี่ครับ FC โน่น มีแต่สวนยางพาราเนาะแถวนี้ เขาเริ่มปลูกยางพาราเยอะนะครับ FC แถวนี้ เพราะว่ามันสำปะหลังปลูกได้ก็ ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ FC มันสำปะหลัง แดดร้อนจริงๆ ครับ ใกล้จะถึง เดินอีกหน่อยก็ถึงมอไซค์เนาะ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ FC โอ้ มะขาม ต้นมะขามนะครับ ก็อันนี้ต้นลูกกระท้อน นี่ เห็นไหมครับ ไป นี่ครับ FC อีกหน่อยก็ถึงมอไซค์แล้ว เดิน ค่อยๆ เดินเนาะ ต้องกลับแล้วครับ FC โอ้ มืดค่ำ กลับไปหาเก็บผัก เก็บผักอยู่ที่บ้านเนาะ ลวกตำแจ่ว เพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะครับ FC ทางเดินเนาะ ก็มันจะเดินยากนิดนึงนะครับ FC เพราะว่าหญ้ามันรกเนาะ เป็นสวนมันสำปะหลังเขา ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ แถวนี้เขาพ่นยาหญ้าเนาะ นี่ ตรงนี้แต่ก่อนเนาะ จะเป็นที่นานะครับ FC แต่ทีนี้เขาทำเป็นไร่มันสำปะหลัง โอ้ ไผ่เหลืองเนาะ ไปขโมยเอากลับไปแกงกินมานะครับ FC ขุดกลับเอาไปแกงเนาะ หน่อไม้ไผ่เหลือง อยู่ใกล้ครับ โอ้ หญ้าอะไรนี่ อันนี้ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ